สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพาท่านผู้ชมนะครับมาทำ สูตร สังเคราะห์แสงสีเขียวอีกแล้วนะครับสูตรนี้เป็นสูตรขยายนะครับหรือทำหัวเชื้อได้นะครับสูตรนี้นะครับเขียวเหมือนกันนะครับ มาดูมาชมได้นะครับท่านผู้ชมครับ ดูให้จบนะครับท่านผู้ชมครับดูแล้วทำได้ทำเป็นนะครับใครที่ทำได้แล้วเป็นแล้วก็ยินดีด้วยนะครับ กะปิครึ่งช้อนนะครับหอมแดง4หัวนะครับไข่ไก่นะครับไข่ไก่นานแล้วไข่ไก่ที่เสียยิ่งดีนะครับ น้ำปลาก็1ช้อนนะครับ ปลาร้า1ช้อนผงชูรส1ช้อนนะครับท่านผู้ชมครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ น้ำปลาครับ1ช้อนครับ ทุกอย่างนะครับตีเข้าให้เข้ากันอย่างละเอียดนะครับ ถ้ามีเครื่องปั่นยิ่งดีนะครับปลาร้านะครับลงไปเลยนะครับ แค่นี้นะครับแล้วก็ ต่อไปก็ไข่นะครับ ลงไปเลยนะครับ เปลือกไข่ก็อย่าทิ้งนะครับเปลือกไข่ก็มีประโยชน์นะครับ ช่วยเสริมธาตุอาหารได้นะครับผงชูรสนะครับ เร่งนะครับเร่งให้เขียวให้แดงได้นะครับแต่สูตรนี้สูตรเขียวนะครับเขียวแน่นอนครับ ไม่ใส่หัวเชื้อก็เขียวนะครับสูตรนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ ผงชูรสนะครับก็1นะครับไข่ไก่นะครับที่เสียนะครับยิ่งดีนะครับ เปลือกก็2นะครับเปลือกไข่นะครับถ้าใครมีนะครับแบบแห้งบดไว้เรียบร้อยยิ่งดีนะครับ2ช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ เอาเปลือกไข่ขยำเลยนะครับ ให้ละเอียดนะครับ ให้เข้ากัน ทุกอย่างนะครับต้องให้ตีให้ละเอียดนะครับผงชูรสนะครับก็ให้แตกละเอียดเลยนะครับ น้ำนะครับต้องน้ำฝนนะครับจะดีนะครับน้ำฝนนะครับใส่ถังพักไว้นะครับ ไม่ต่ำกว่า7วันนะครับยิ่งดีนะครับน้ำฝน ขวดประมาณ 1.5 ลิตรประมาณ5ขวดถึง6ขวดนะครับ พอตีให้เข้ากันแล้วนะครับ1ช้อนโต๊ะเหมือนเดิมนะครับ ใส่ลงไปนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับเปิดฝานะครับ ใส่น้ำในขวดก็ให้พร่อง สักหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อเติมหัวเชื้อลงไปด้วยนะครับสูตรนี้สูตรขยายนะครับ แต่ทำเป็นหัวเชื้อได้นะครับเป็นสูตรหัวเชื้อได้นะครับไม่ต้องใส่หัวเชื้อนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ แต่เราทำวันนี้ทำสูตร ใส่หัวเชื้อนะครับ สูตรขยายนะครับ ท่านผู้ชมหลายท่านถามมาสูตรนี้จะไปหาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวจากไหน ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่เลยนะครับ สูตรนี้เขียวก็ได้นะครับ เขียวเองนะครับ ไม่ต้องใส่หัวเชื้อนะครับ ก็เขียวได้ครับ แต่วันนี้นะครับ เราเตรียมหัวเชื้อมาเรียบร้อยนะครับ เราเทลงไปนะครับ ตามต้องการนะครับ หรืออย่างน้อยก็ 3-4 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่หัวเชื้อนะครับ แต่เรามีเยอะนะครับ เราก็เติมได้เยอะนะครับ ท่านผู้ชมครับ คลิปของเรานำเสนอนะครับ ให้ท่านผู้ชมทำได้ทำเองนะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ ทำได้ทุกคนนะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ มีอุปกรณ์ที่ครัวที่บ้านทำได้ทุกท่านนะครับ คลิปของเรานะครับ ถ้าท่าน สนใจนะครับ อยากติดตามช่วยติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ พอเราเติมเสร็จนะครับ ก็ปิดฝานะครับ ตั้งตากแดดนะครับ ได้ 3 วันนะครับท่านผู้ชมครับที่เห็นนะครับ 3 วันนะครับเขาเขียวเริ่มเขียวแต่วันแรกวันที่2นะครับ แต่วันที่3ก็เขียวขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ วันที่3เริ่มเขียวขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็วันที่7นะครับ วันที่7เขียวนะครับ เขียวแล้วนะครับ3ขวดนะครับ แต่ยังไม่ได้เขย่านะครับ เราดูนะครับ เป็นตะกอนที่ก้นนะครับ เราลองเขย่าดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเขียวเข้มขึ้นมาเลยนะครับ เขียวนานไหมท่านผู้ชมถามนะครับ นานครับนานครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ คลิปของเรานะครับนำเสนอมานะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ